ครับ
จริงๆอาจารย์ต้องมีไมค์ไอ้นี้เนาะ
1 2 3 4
เออที่จริงเขาน่าจะ
5 6 7 8นี่เราซ้ายหันนะครับ8ที่2นะครับถอยหลังนะครับ1 2 3 4เดินขึ้นหน้าครับ5 6 7และ8ต่อไป8ที่3นะครับก้าวขวาออกข้างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่4นะครับ1และ2 3และ4 5 6และ7และ8และต่อไปชุดที่2นะครับก้าวขวานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3 2 3 4 5 6 7 8 4และ2 3และ4 5 6และ7และ8และ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3 2 3 4 5 6 7 8 4และ2 3และ4 5 6และ7และ8และ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3 2 3 4 5 6 7 8 4และ2 3และ4 5 6และ7และ8และ ขอบคุณครับอย่าลืมฝึกกันนะครับสวัสดีครับ